ขายแม่ชีบุญเรือน วัดสุทัศน์
เห็นไหมขายแม่ชีเลยเนี่ยคือ ความรู้ที่มันขาดตอน
อืม
เมื่อคุณได้พิมพ์แบบนี้ถูกไหม
อืม
ตอนนี้มันเป็นดินเหนียวใช่ไหมแบงค์
อืม
เขาก็เอาดินเนี่ย ไปเผา
อืม
ก็แข็ง
แข็ง
พอแข็งเสร็จเนี่ย
เป็นบล็อกนะ
เป็นบล็อก
อืม
คราวนี้คุณก็เอาอะไรที่นิ่มไปกด
อืม
แล้วปล่อยให้แข็งก็เป็นพระ
อืม
เอาอะไรที่นิ่มไปกดไม่ว่าจะเป็นเอาดินไปกดปล่อยให้แห้งก็เป็นพระ
อืม
เอาผงไปกดปล่อยให้แห้งก็เป็นผง
อืม
เขาก็สร้างบล็อกแบบนี้ ดังนั้น ถ้าคุณไม่รู้ว่าอันนี้ที่ไหนอ่ะ คุณต้องรู้ก่อนว่า พระพุทธที่นั่งถือน้ำเต้าเนี่ย มันคือที่ไหน
พระชัยครึ่งซีกออกวัดสุทัศน์
อันนี้คือตัวต้นแบบอ่ะคือพระชัย เจ้าคุณศรีสน พระชัยทองทิพย์
อืม
ซึ่งพระชัยทองทิพย์ก็ถอดพิมพ์มาจากพระชัยน้ำเต้าตรงน้ำเต้าเอียงสังฆราชแพร โอเค พระที่เอามากด พิมพ์ เห็นไหม เป็นพระวัดสุทัศน์ อันนี้ก็จึงมีโอกาสเป็นพระของวัดสุทัศน์
อืม
คราวนี้เราก็ไป หาข้อมูลว่าวัดสุทัศน์มีเจ้าอาวาส ชื่ออะไรบ้าง
อืม
แต่พอพระองค์เนี้ย พอดูเนื้อแล้วเนี่ยราวปี880
อืม อืม
เนี่ยราวปี2480ถึง2490
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป SK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย
ถ้าไม่รู้นะ ให้นึกภาพเลย เอาพระชัย เนี่ยเอาแบบเนี้ยพระแบบเนี้ยนะ นี่ถ้านึกอะไรไม่ออกนะ เนี่ย เอาพระแบบนี้ ไปกด ใหญ่ไปอีกแบงค์พระชัยมีไหม
พระชัย นี่อะไร
พระชัยดีเล็กๆเลยนะพระกิ่ง
องค์เล็กๆก่อน
อ่ะสมมุติเนี่ยพระชัยเนี่ยกด
อืม
นี่ กดในดินเหนียว คุณดูนะ
ขายแม่ชีบุญเรือน วัดสุทัศน์
เห็นไหมขายแม่ชีเลยเนี่ยคือ ความรู้ที่มันขาดตอน
อืม
เมื่อคุณได้พิมพ์แบบนี้ถูกไหม
อืม
ตอนนี้มันเป็นดินเหนียวใช่ไหมแบงค์
อืม
เขาก็เอาดินเนี่ย ไปเผา
อืม
ก็แข็ง
แข็ง
พอแข็งเสร็จเนี่ย
เป็นบล็อกนะ
เป็นบล็อก
อืม
คราวนี้คุณก็เอาอะไรที่นิ่มไปกด
อืม
แล้วปล่อยให้แข็งก็เป็นพระ
อืม
เอาอะไรที่นิ่มไปกดไม่ว่าจะเป็นเอาดินไปกดปล่อยให้แห้งก็เป็นพระ
อืม
เอาผงไปกดปล่อยให้แห้งก็เป็นผง
อืม
เขาก็สร้างบล็อกแบบนี้ ดังนั้น ถ้าคุณไม่รู้ว่าอันนี้ที่ไหนอ่ะ คุณต้องรู้ก่อนว่า พระพุทธที่นั่งถือน้ำเต้าเนี่ย มันคือที่ไหน
พระชัยครึ่งซีกออกวัดสุทัศน์
อันนี้คือตัวต้นแบบอ่ะคือพระชัย เจ้าคุณศรีสน พระชัยทองทิพย์
อืม
ซึ่งพระชัยทองทิพย์ก็ถอดพิมพ์มาจากพระชัยน้ำเต้าตรงน้ำเต้าเอียงสังฆราชแพร อ่ะโอเค พระที่เอามากด พิมพ์ เห็นไหม เป็นพระวัดสุทัศน์ อันนี้ก็จึงมีโอกาสเป็นพระของวัดสุทัศน์
อืม
คราวนี้เราก็ไป หาข้อมูลว่าวัดสุทัศน์มีเจ้าอาวาส ชื่ออะไรบ้าง
อืม
แต่เพราะพระองค์เนี้ย พอดูเนื้อแล้วเนี่ยราวปี880
อืม อืม
เนี่ยราวปี2480ถึง2490เห็นไหมซึ่ง ในปี2480ถึง2490วัดสุทัศน์ก็จะมีเจ้าอาวาสที่มีนามว่าพระสังฆราชแพร
อืม
และเจ้าคุณศรีสน โอเค ได้ชื่อเจ้าคุณศรีสนแล้ว เราก็ เดี๋ยวนี้เรามี อากู รู้จักอากูไหม
Google
อากูเกิลมีนี่ เราก็ถามอากูเกิลเลยนี่ วิธีถามอากูเกิลนะ นี่กดเข้าไป พระชัยวัดเนื้อดินเจ้าคุณศรีสน ปึ๊บ เป็นไงนี่ มาเลยไหม
อืม
มาเลยไหม
มีทั้งเนื้อดินผงเนื้อโลหะครับที่เคยพบพระชัยครึ่งซีกวัดสุทัศน์
ยากไหม
ไม่ยาก
นี่ไงคุณรู้วิธี คุณก็เล่นพระได้ง่ายกว่ายุคผมแล้ว ถ้าชื่นชอบสิ่งที่ผมทำให้ดูขอดาวให้ถึง200ดวงครับ จากคนละ5ดวง10ดวง20ดวงก็ได้ โอเค รู้แล้วว่านี่ เป็นพระชัยวัฒน์เจ้าคุณศรีสน เหมือนกันครับ อันเนี้ยถ้ากดออกไปเป็นดินแบงค์
อืม
ก็เป็นแบบนี้
อืม
ถ้ากดออกไปเป็นเทียน
อืม
เอาไปเข้าดินแล้วหล่อ
ก็เป็นแบบ
ก็เป็น
อืม
หล่อทองเหลืองไง
อืม
อาจารย์เซียนหมากรุก
อืม
เนี่ย
อาจารย์โอ๊ตแม่นมากการดูเนื้อพระผมก็ได้เทคนิคที่เอามาใช้ทุกวันนี้ เนื้อดิน2480ถึง2490โอ้โห
เจอแล้วหาข้อมูลแล้วเจ้าคุณศรีสน
อืม
เราก็ไปดูว่าเฮ้ยแล้วแบบเนี้ย จะมีราคาไหม
อ่า โอ้โห
ผมถามว่าเจ้าคุณศรีสนเนี่ย กิ่งน้ำท่วมเป็นแสนกิ่งจตุรงค์เป็นแสนหลายแสนด้วย
อืม อืม
ถูกไหม พระประจำวันเป็นหมื่น เป็นแม่งานในการ นะ สร้างชินราชอินโดจีนวัดสุทัศน์
อืม
เมื่อพระของท่านเนี่ยมีหลายหลายแสนเนี่ย ถ้าท่านไม่เก่งพระของท่านจะหลายหลายแสนเหรอ
อืม
แล้วแบบเนี้ย หลักพันเนี่ยซื้อได้ไหม
ซื้อได้ พิมพ์ครึ่งซีกเจ้าคุณสี่มีทั้งพระชัยท้าวเวสสุวรรณ โอ้โห
ครับ นี่ไง ถามว่าทำไมผมเจอพระอันเนี้ย แล้วผมจึงซื้อตลอด ในบ้านผมมีเยอะ เพราะเฮ้ย ถ้าแขวนพระเจ้าคุณศรีสนน่ะ จะแขวนพระยุคใหม่ๆอ่ะ ราคาเดียวกันคุณเอาอะไรแขวน ถ้าพรุ่งนี้บอกอุกกาบาตจะพุ่งชนโลกอ่ะ
อืม
คุณจะหยิบพระอะไรมาแขวน
ก็ต้องผ่าถูก
ไอ้ที่บอกเขาเล่นพระเขาเล่นไอ้เขาเล่นเนี่ยเขาก็เลิกเล่นได้
อืม
แต่พระที่เขาดีเนี่ย เขาไม่เลิกเล่น
ใช่
ไอ้พระที่เขาเล่นน่ะเลิกเล่นได้นะเพราะมันของเล่นไม่ใช่ของจริงไง แต่พระแบบนี้เขาเรียกของจริง
อืม
อันเนี้ยไม่มีวันเลิกเล่น
เนื้อ ใช่ พระชัยครึ่งซีกหลายพันถึงหมื่นครับอยู่ที่ความสวยสำหรับเนื้อดินเนื้อผงดูพระแม่นไม่พอยิงเป้าแม่นด้วยนะครับอาจารย์เห็นแวบๆ แบบนี้
เอานี่เอาไม้จิ้มลูกชิ้นไปจิ้ม
เอาไหมที่น้อยจริงๆ เนื้อดินแบบนี้สามารถใช้เทียบกับหลวงพ่ออะไรเทียบเคียงครับ
เนื้อดินแบบนี้เหรอ หุย ได้หลวงพ่อเลยนะพ่อโหน่งยุคปลายก็ได้
อืม
ใช่ป่ะดินแบบเนี้ย
อืม อืม
เพราะเงินตอนนี้หอมก็ได้ยุคต้น
ได้
นี่ปูบุญวัดกลางบางแก้วก็ได้
ใช่ สุดคลาสสิกเลยครับอาจารย์แบบนี้โอ้โห
ครับ ก็ เห็นไหม พระเจ้าคุณศรีสนใครที่อยากจะได้แขวนพระวัดสุทัศน์ไม่ต้องไปจ่ายตังค์ให้เซียนหลายๆหมื่นเป็นแสน
อืม
รู้แล้ว เนี่ยแหละครับ หาของใช้ได้ นี่ได้มาอีกหนึ่งองค์ เห็นไหม ถ้าถามผม นี่แหละเจ้าสัวเมืองสมุทรสาคร นี่พระเจ้าสัวเมืองสมุทรสาคร
อืม
นี่เหรียญหล่อโบราณวัดนางสาว
โอ้โห
เหรียญหล่อนะ พ่อแก้ววัดนางสาวสมุทรสาคร
สวย
นี่พิมพ์จะเรียกพิมพ์เจ้าสัวก็ได้เลย
ใช่ หลวงพ่อแก้ววัดนางสาว
หยิบมาเนื้อก็นั่นแหละนะเหมือนอินโดจีนเห็นไหม
อืม
เหลืองอมเขียว
เหลืองอมเขียว
อืม
นี่สไตล์พระหล่อโบราณของบ้านช่างหล่อเขา
อืม เนื้อ
ขอดาวคนละนิดคนละหน่อยให้ถึง200ได้ไหมถ้าดาว74ดวงอ่ะผมเห็นแล้วผมไลฟ์ไม่ออก เพราะว่า เราอยากตอบแทน Facebook ให้ตามเงื่อนไขของเขา คุณเข้ามาดูไลฟ์ผมคุณ ไม่ต้องเสียค่าคอร์สเรียนอะไรเลยถามอะไรผมตอบหมด ส่งดาวมาให้ผมคนละนิดคนละหน่อยให้ขอแค่รวมๆกันให้ได้วันละ200ดวงพอ
เจ้าคุณศรีสนท่านได้รวบรวมผงวิเศษจากหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วด้วยนะครับมาผสมว่านมงคลต่างๆอืม
บางคนไม่รู้ เจ้าคุณศรีสนนี่เป็นศิษย์ ปู่บุญ
อ่าใช่
เป็นศิษย์ปู่บุญ สังฆราชแพ้กับปู่บุญเนี่ยเขาสนิทกัน
อืม
เพราะสังฆราชแพ้เนี่ยเป็นเจ้าคณะมณฑลนครชัยศรีก่อน พอสังฆราชแพ้ท่านนะไปรับยศที่ใหญ่กว่า ปู่บุญก็ขึ้นมารับตำแหน่งเจ้าคณะมณฑลนครชัยศรีต่อจากสังฆราชแพ้ ก็ถามว่าสังฆราชแพ้กับปู่บุญเขาสนิทกันจริงไหม
อืม
อ้าวก็ เอาง่ายๆว่างานศพปู่บุญแล้วก็เหรียญแจกที่ระลึกงานศพปู่บุญสังฆราชแพ้เป็นคนสร้างและเสกอ่ะ
อือหือ
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป SK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย